สวัสดี เป็นจังไดน้อ เอฟซี ผู้รอคอยลาวพัฒนาเฮา เป็นจังใด เป็นจังใด สมหวังกันอยู่ดอกน้อ ฮานอย เอ้ย ลาวพัฒนา ฮานอยก็สมหวังอยู่ ลาวพัฒนาแห่งก็สมหวังคือกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 4 เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 4 บ่ายโมงกว่าๆ สิบ่าย 2 นี่แหละ ปู่ก็สิได้จัดคลิปลาวพัฒนาพี่น้อง อาจสิมีเอฟซีรอคอยหลายอยู่เนาะ ถ้าเบิ่งเนาะ ของลาวพัฒนา ลาวพัฒนากะ เลขเคียงเลขตั้งหลักเนี่ย เข้าทั้งล่างทั้งบนพี่น้องเอ้ย สามตัวกะมา แต่หังจับบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ 720 720 57 พี่น้อง ได้เข้ารูดอยู่พี่น้อง เข้ารูด เข้ารูด 7 รูด 9 รูด 7 เข้าอยู่ ปู่ก็ว่าหันสองกลมให้รูดนำ 565 กะรูดกะเข้า 57 คือเก่ากะเข้าต้นกะซ้ำกันนั่นล่ะพี่น้อง มันบ่มีนั่น แต่ว่าเลขวินไหม นี่ไหม วินไหม วิน 0 1 2 5 6 7 8 9 ของวันที่ 3 เขาหมดทุกตัวพี่น้อง สามตัวกับเขาแตกหมดสามตัว เลขวิน เลขวิน เลขตั้งหลัก เลขเคียง เขาดีขนาดเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็มาเชียร์มาแชร์ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ถ่าติดตาม ผู้รอคอย บ่ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ผิดหวังกันจักคนดอก ผู้รอคอย ผู้ติดตามลาวพัฒนา นี่สมหวังกันทุกผู้ทุกคน มีใส่มีสอยกันทุกคนแล้วเนาะ ผู้ใดโชคได้หมาน ใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์มาให้เห็นให้ฮู้แหน่เด้อ เอฟซีเด้อ คือของผู้ใดติดตาม คันผู้ใดไปตามทางช่องอื่น เขาเจ้าเจ็บ ในกลุ่มในหยังก็เข้ามาเบิ่งปู่ขุนนี่ บ่มีกลุ่มดอก คันปู่ช่องเอาเลขปู่ขุนไปเอาออกกลุ่มกะ ของปู่ขุนเองบ่เข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยอิสระเด้อ มาเบิ่งกัน ผู้ใดเข้ามากะ อิสระทั้งนั้น บ่ได้เสียเงินเสียทองดอก ฟรีฟรี บ่มีกลุ่ม คันอาจจะมีผู้ใดเอาไปเข้ากลุ่มก็บ่ฮู้จักคือกันของปู่นะ แต่โตปู่นั่นบ่ได้เอาเข้ากลุ่มดอก ไผเอาเข้าไปเอากลุ่มก็บ่ฮู้จัก แนวคนก็มาเอาไปก็มีหลายคนเนาะ เขาเจ้าก็อาจจะเอาไปเข้ากลุ่มเก็บเงินเก็บทอง อย่าไปเข้าเพิ่นเด้อ อย่าไปเสียเงินเสียทองเด้อ มาเบิ่งปู่ หันมาหาปู่นี่ เบิ่งฟรีๆ บ่ได้เก็บกลุ่มเสียเงินเสียทอง บ่ต้องเสีย มาพี้ มาพี้ เบิ่งฟรีๆ พี่น้อง เลขก็เข้าดีๆ พี่น้องเอ้ย ไผเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ ชื่อช่องก็มีสองช่อง 16 พารวย Channel 16 พารวย Channel เป็นภาษาไทยกะ 16 พารวยกะ ชา สระแอ แล้วก็นอหนู ลอลิง Channel Channel บ่แม่น Channel 16 พารวย Channel พี่น้อง พิมพ์บ่ผิด พิมพ์ภาษาอังกฤษก็ได้ พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ กับตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ เอาบาดนี้ วันที่ 5 วันพุธที่ 5 เมษานี่สิเป็นตัวใด เขามาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์ มาติดตามกัน ให้กำลังใจปู่ขุนหลายๆ ช่องปู่ขุนหน่อยๆ กำลังขยับเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่นแท้ดอก เพราะว่าลาวว่าน้อย รัฐบาลไปกันได้ ไปได้ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นชื่อลือซาอยู่ ขึ้นนำเบอร์หนึ่งอยู่ พี่น้องเข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่ง มาเชียร์ มาแชร์ มาให้กำลังใจปู่ขุนผู้ที่ทำคลิปให้ต่อๆ ไปเนาะ เอาวันที่ 5 เด้อ มาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ วันที่ 5 เมษา เป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งมาเชียร์กัน มาแล้ว มาแล้ว มาให้กำลังใจปู่ขุนหลายๆ เลขเคียงเลขตั้งหลักเด้อพี่น้องเด้อ มีเลขเคียงเลขตั้งหลักเด้อ พี่น้องเอาไปจับกัน เอาไปวิ่นกัน บนล่าง วิ่นเลขวิ่นเป็นบนล่างพี่น้อง บนล่าง บนล่างเลขวิ่น เลขเคียง คือจืดแท้เนาะ สีจอนี่ จืดก็เอา บ่คมปานใดเนาะ ได้ไปได้อยู่ เห็นหงอยู่พี่น้อง เห็นอยู่ เห็นอยู่เนาะ ใส่จักงานก่อน ซอแทงนี่มันอยู่ ใส่จักงานก่อน 0 01 01 2 2 1 2 3 3 4 4 6 7 8 6 7 8 6 7 8 เปลี่ยนเลยตัวคมแล้วเส้นบัดชัดแล้วพี่น้อง 6 7 8มีเลขเคียงเลขเคียงเลขวินพี่น้อง จับคู่ จับคู่ เอามันจะเอาสีแดงไปเขียนเนาะ ไม่ลงนะลงหน้าลงหลังละ <laughs> อ่ะสีน้ำเงินสีน้ำเงินว่ามันสีแดง จับคู่ 0 1 0 1ตัวน้อยบ่นี่บ่น้อยหรอกที่เนาะ 0 1 1 2เอาขยายจับขึ้นไปจักหน่อย 1 2 1 2 2 4 2 4 2 4 8 7 8 7แม่นบ่ล่ะแม่นแม่น8 7 8 7 8 7 0 4 0 4 0 4 1 2 3 4 5 0 4ยังมาหลายตัวดิพี่น้อง 0 4 3 0 3 0 3 0 3 0แล้วก็ 3 0 4 8 4 8 4 8 4 8 6 3 จักตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 8 คู่พอดี 8 คู่พี่น้องเที่ยวนี้มี 8 คู่เด้อพี่น้องเด้อ หลายกว่าเก่า 8 คู่ 7 คู่ 9 คู่อยู่นี่ละประมาณ แต่มันสิออกมาได้ส่ำใดดอกเวลาคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง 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 1 2 วิ่ง 1 2พี่น้อง วิ่ง 1 วิ่ง 2 2วิ่ง เอากลายไปละ ปัดเลยไปละ 1 2วิ่ง 8 คู่ 1 2วิ่ง อันนี้ก็ เลขวิ่งเอาไว้บนพิกระเดดอกเนาะเห็นอยู่ เอาลงมาเขียนกันพี่น้อง วิ่งเอาไว้นี้ไว้นี้ งามๆ วิ่ง ไปข้างข้อซ้อนนี่ วิ่ง วิ่ง 1 2คือได้เด้อพี่น้องเด้ออย่าไปนำกัน ว่าเป็นหยังเอามาเขียนไว้ลางอีกก็ได้คันมันสับสน เดี๋ยวจังเขียนไว้ลางอีก เขียนไว้ลางอีกก็ได้ดอกมันอยู่แคบเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นหยัง เดี๋ยวจังมาเขียนอีกเทีนึง ย่านพี่น้องเริ่มย่านพี่น้องว่าเห็น อยู่ที่แคบเสียเหลือเกิน เอา มาว่ากันเดี๋ยวจังจัดใหม่นะพี่น้องเนาะเอา เดี๋ยวจังจัดใหม่จัดเวลาอีกเทีนึง เลข3ตัว 3ตัวก็มี4 1 2 4 1 2 5 6 3 5 6 3 5 6 3 4ตัวพี่น้อง4ตัวบัดนี้4ตัวต่อไปนี่แหละ5 4 4 1 2 3ตัว4ตัว มาไว้นี่คูณชุดหนึ่ง 4 5 6 3 4 5 4 5 6 3 6 3 4 5 6 3เอามาวิ่งไปนี่อีกบางหนึ่งพี่น้องเอ้ยมันยุคแคบๆตัวบนวิ่ง ให้พี่น้อง FC เลย จัดเต็มเต็มวิ่ง วิ่ง 1 2 2วิ่ง 1 2พี่น้อง 1 2วิ่ง วิ่ง 1 2 1 2วิ่ง ลูดเด้อพี่น้องเด้อลูดเลย1กับ2นะ ลูด วิ่ง 1 2วิ่ง 1 2กลมเด่น 1 2ตัวล่อง ตัวล่องก็วิ่งได้คือกัน หลุดได้คือกันนะพี่น้องเนาะ ตัวเด่นกลมเด่น3ตัว 4 1 2ตัวล่อง3ตัวก็คือกันพี่น้องเอ้ย4ตัวก็คือกัน เก่งซ้ำกันเนาะ 0 6 3 0 9 1 7 7 5 8 7 5 8 ปู่ขุน ปู่ขุน เบิ่งมาเชียร์มาแชร์เด้อพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเป็นวันพระแห่งเป็นมือแม่นคักบาดนี้เป็นมือแม่นมือเก่ง มือประสบผลสำเร็จลำอื่นของปู่ขุนแต่เก่ามือครูบาอาจารย์ วิ่งเอาไว้สองหม่องเลยหลุดพี่น้อง เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ลาวพัฒนาวันที่5 เมษายน 2566 เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี 012 3 4 6 7 8 เลขวินนะพี่น้อง วันที่3 โมงหนึ่งหันเข่าทั้ง3ตัว2ตัวบน2ตัวล่างเข่าหมด แต่ว่าจับคู่บักเข่าแต่ว่าไปได้เนาะพี่น้อง โศกมันกันสุคนเลย ยกมือขึ้นเลยผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ คอมเมนต์มาเห็นแน่ว่าเป็นจังใดสมได้สำเร็จ กันหลายปันใดไปในทางที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ สำเร็จกันทุกกูทุกคนบ่มีผู้ เก็บกิ่งดับมีแต่ผู้ใดมีแต่ผู้กระเป๋าตึงๆนะพี่น้องเนาะ ยกมือขึ้นมาเลยเสียมาเลยผู้ใดใดก็ได้ เลขเคียงเลขต่างหลักก็มี0 1 2 3 4 6 7 8จับคู่กับ0 1 1 2 2 4 8 7 0 4 3 0 4 8 6 3 8คู่พี่น้อง ตัวเด่นตัว เจงตัวเด่นกะวิ่ง ลูดเลย1 2พี่น้อง กลมเด่นกะ1 2ล่อง6 3มันนั่นกะเป็นตัวล่องตัวไปได้หมดเด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มอย่าป่าเด้อกลุ่มนั่นก็ได้ให้เป็นตัว กันตัวล่องคือกันหมดเนี่ยเอาขีดไว้ซะเพื่อความสวยงาม จะไปปล่อยเพิ่นถิ่มหาเจียวเพิ่นมาเนาะ เพิ่นมาน่ะจังเอากาเอาเขามาแต่ว่าหังเป็นตัวสำรองซื่อๆเป็นตัวสำรองเป็นอยู่ร่องเพิ่นเนาะ วิ่งกระลูด1กับ2ละพี่น้อง ตัวร่องมากกระลูด6กับ3ตัวที่2ผู้ใดเขามาแล้วก็ ผู้ใด พอท่านเขามาใหม่ก็กดไลค์กดแชร์ไว้เด้อกดติดตามกระดิ่งติดตามไว้เด้อกดไลค์กดแชร์บอกหมู่ต่อไป แม่นๆของปู่ขุนบ่ผิดพลาดครับ เบอร์โทรก็ทิ้งไว้นี่ละผู้ใดสิเฮ็ดจังใดก็โทรมา ว่าจังใดก็โทรมาถามแต่ว่า อย่ามาถามตะเลข เพราะว่าทำอย่างอื่นเลขให้เบิ่งในนี้ละ คือปล่อยลงไปก็แน่นอนเลยของปู่ขุน บ่ได้เป็นบ่มีผู้อื่นแอบอ้างดอก ปู่ขุนก็คือปู่ขุนคือเก่าเอาพี่น้องบ่ได้เข้ามาเชียร์มาแชร์แล้วก็ให้ โชคดีโชคมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อวันที่5ลำลำรวยๆกันลาวพัฒนา แตกตลอดรวยตลอดรวยตลอดปีเนาะ ลำรวยกันครบปีหนึ่งกะปี67มาเฮาก็ได้ไปแดงกันแล้วล่ะกันติดตามปู่ขุนเนาะ บ่ว่าสิเป็น น้อยลาว ลาวรายวัน รัฐบาล ไทยเบิ่งกันได้หมดไปเข้ามากะ โชคดีกันทุกคู่ทุกคนเด้อลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บจะจนกัน สวัสดี